เดียวแลสวนก็ตอกดอกไม้บ่มีในดอกทางนี้ เจ็ดวันทีแปดวันทีแม่ขี้เคยมาเล่นส้มสวนบ่ได้ขาดเมื่อนี้หนอเมื่อนี้ตื่นแต่เช้า เมื่อนี้ตื่นแต่เช้าสองเท่าเฝ้าแต่สวนใส่นวลนวลเอ้ย โอ้ย เอ้ยหนอ โอ้
วะ เฮ้ย
ยัง
ลงยากแต่ละมองนี่มันเป็นยังไงบุ
ป้า ด
บ่หากันได้มาร่วมเลยเว้ย
พี่แหลมขา
ไม่อย่างไรนะ
พี่แหลมคือละมวนแต่คะ
เฮ้ย เสียงว่าแหบมวนกว่านี้ ไอ้เถ่าเอ้ย
จ้า
ตื่นขึ้นมาสมาแจ้งย้ำมือแรงสมาคำตื่นขึ้นเศร้าสวยแล้วแม่
ป้าดขนาดโง่ยังมวน
เป็นแม่ตัว
แม่สูผ้าผ่อนให้เรานี่
เท่ามันก็มวนแหละหายเนาะข่อยก็ฟ้อนตัวเจ้ามักบังไฟข่อยก็สิฟ้อนเชิงน้ำเจ้าตัวเท่า
เรายังเสียอยู่
เที่ยวกัน
เรายังเสียบังไฟอยู่มื้อนี้แม่
ไปคือขี่ โอ้ยกรรมการกรรมการหรือขี่
เอาละเอาละมาเขามาเรื่องนี้
ไป
ไอ้บ่เรื่องบังไฟนี่ล่ามปันไฟเว้ย
เท่าเอ้ย
เฮ็ดจังไหนล่ะเฒ่าเอ้ย
ที่รักอืมเอากันมาสี่สิบปีหาสิบปีแล้วพอมึงบ่มีลูกมีเต่าเฮ็ดจังใดบาทนี่
เล่ากันเรียนซื้อๆได้
ลูกก็ลูกขอมาเลี้ยงทั้งเอามาท่านทั้งขอมาเลี้ยง
เอาลูกเพิ่นมาเลี้ยงเอาเมียงเพิ่นมาโอ้
อันนี้ก็ เออ บักอันเนี่ย
มาค่ะมา
ได้มาแต่ใส่เจ้าเจรนายบุ
ได้มาจากป่าเลี้ยงแมว
เอา
มาค่ะมา
สัมพ่อแมนท่องผมมันเคลื่อนของปลาเล็บแมวเลย
แม่นี่นี่
อันนี้เปียกนี่
ไป แยกย้ายกันไปหา
ขอมาเลี้ยง อันนี้ก็ขอมาเลี้ยงแล้วก็ขอมาเลี้ยงคือกันอันนี้น้องฮักแพงก็ขอมาเลี้ยงคือกันนี่เท่า อันนี้ลูกตานี่ก็ขอมาเลี้ยงคือกันพ่อแม่เขาเลี้ยงว่าไหวเขาเลยมาท่านให้เฮาจะนี่
เออ เป็นยัง
ลูกหลานเอ้ยเอา
เป็นอย่างงอ
มันให้เฮ็ดหยังบัดนี้
ไอ้แล้วก็
บักเงาะมึงให้เฮ็ดหยังเงาะ
ไอ้เราแขวกู
หูว่าหยัง
มือขวามาเลี้ยงเหมือนขวามาจะป้าหนามเดียวแมว
ใครตัวหมาบ่คาบมึงไปกิน
บัวข่อยเกลียดออก
ไป
ผู้เจ้าเรียนเอาโลด
ไป เฮ็ดเวียก
ลา เงาะ
เออเออน้องเสียนะ
บักลาบักเงาะบักลูกรอก็มู ลามานี่แม่สิบอกให้ฟัง
มาจากไหนแม่
บักลานี่แม่นว่าแม่ก็พอสิได้ไปอยู่ป่าเล็บแมวแม่ก็พอกะหักกว่าหมูได้ลูกเพราะว่าบักลาเนี่ยลอกกว่าหมูได้ลูกลา
หักก็โม ลอก โอ้ยอย่าวันรอทำไม
ยิ้มดอกบัว เถือกขี้
เออ
ไปไปหาเห็ดเปียก
มันมักยองตัวเอาจังสี่ซะลูกหลา
จ้ะ
เปลี่ยนขี้ขามาใส่แม่เอาขี้มันกะจังสี่ล่ะลูกหลาต้นไม้ต้นไหลแม่เอาขี้ไก่สิตายหมดแล้วหูจักบ่
ห่วย ว่า
ไอ้เงาะไปเหี่ยวใส่ต้นไม้
นั่น
มันบ่แม่นข่อยข่อยสิบอกอันนึง
บอกหยัง
อีพอนั่นไหม
เนี่ย
เราว่ามันปุ๋ยคอกกันที่มือนั่นสีดำ
เออ เออ
เฮ็ดจังไดบัดนี้
ๆมันบ่แม่นที่
เป็นหยังบัดนี้
ขี้เกียจแล้ว
นั่นเท่า
ที่เกียร์แมนที่
เจ้าขี้เกียจไปใส่นั่น
จะตายเบิดตัว
ปุ๋ย
พักตายเบิด
ว่า
ปุ๋ยบังไฟปุ๋ยบังไฟมันก็ทางงามอ่ะ
ทอดปุ๋ยบังไฟ
โอ
เอ้
ยเนาะ
อ มันสิวจักแม่มันเนี่ย ขี้เกียจขี้เกียจ
ตี
บ่ใจเดี๋ยวขอยลองไปเอาไฟจุดเบิ่งมันวึ่มขึ้น
เออ นั่นแหละ
เอาจังสี่ซะ
ใจเบิด
มื้อนี้แม่ว่าเอาปุ๋ยไปอ้อยแล้วก็หดน้ำเปียกๆถ้าหากว่าต้นไม้ต้นไหลแม่อัคคีตายเฮาสิถึงประหารชีวิตได้ลูกหลานแยกย้ายกัน
ที่
จ้า
เอาจังสิมุเจ้าสามคนก็ไปพูดไปถ้าพูดไป
มามาน้องน้ำปะมาละปะต้นไม้มาอีหลาเฮาสิ
เออ เออไปไป
กระสันคันบ่หดน้ำต้นไม้
หดเปียกๆเด้อลูกหลานเด้อ
ให้เพิ่นมาปาดเพิ่นตาย
ใส่แล้วบัวเขาอยู่ใส่บัว
ถือปาดข้อ
อยู่พี่อยู่พี่
บัวบัวอยู่ใส่บัว
อยู่พี่
โอ้เอ๊ะ
หดสมัยเงี้ยวหาดนี่เด้อ
เอาพอเอาไปหด
แม่มึงดิกูเป็นพ่อมึง
เออไก่หยอกนั่นแหละ หักจังหยอก
เท้า เจ้าสังเกตอีหยังบ่
ฮะ
เจ้าเบิ่งน้ำด้วยแดงจึงคึงแล้วมาไหลทวนมาจังพี่
โอ้
มันเกิดอาเพศอีหยังเท่าแหลม
น้ำนี่ว่าเป็นตอนเลย ครับ
<laughs> มันก็บ่เป็นตอนล่ะกันยังว่าเป็นน้ำ
เออสมือสเว้นไหลลงใต้มือนี่ผันไหลแปลงอยู่ทางเหนือ
เท่าแหลม
หดหดเปียกป่ะแม่
แปลกใจ
หลังจากเจ้าแม่ขี้ ตัดสั่งให้ทหารเสนา นำกุมารทั้งสี่ใส่ไหลอยลองน้
ข่อยฝันกันยังว่าข่อยฝันว่า
ำเวลานั้นน้ำลองไต่ไหก็ลองลอยเหนือ
ฤาษีเอาลูกแก้วมาให้ข่อยสี่ลูกพุ่นน่ะเท่าสี่หน่วยพุ่นน่ะ
สวนกระแสนาที่ท่านหักต่างตาเหลือหล่น ไหกระวุดมากำแคมสวนหิมทา อายการยาเท่าสิมาพ่อแน่บ่นอ
โตให้โตมันเด้อเถ่า คอยบ่สู
ป้า ด เท่าแหลม
อ่า
เจ้าคือว่าหักนางหักนางฮอดกลางทางเจ้าสิเอานางแรกกูวัดตีวัดตีวัดตี
เอาแน่จังสิมันก็เอาตัวรอดเป็นยอดดี
โอ้เจ้าก็สิเอาตัวรอดโพด
เออ
เท่า
ชีวิตไผชีวิตมัน
ข่อยสิบอกอันนึงให้เจ้าฟังข่อยพ่อไห้กันยังวะ
ฮะ
ข่อยพ่อไห้
พ่อหี
โอ้ยเป็นเอาหูเอาขี้ต้มเย็ด
พ่อไห้พ่อไห้จ้าเป็นไห้อีหยังบุเท่าแหลม
เออบอกแห้งแน่หีก็บ่ใครดูเลย
นี่บ่ค่อยดี
พ่อไห อันนี้ปริมาตรเด้อเท่าไว้ไห
มันหยัง
มันมีหลายแนว
ไม่ยังปริมาตร
มันมีไหอย่างแน่เท่านี้
มันมีไหผีมีไหขี่ เออมีสองไหสามไห
เท่าแหลม บัดหาเป็นไหทองคำเจ้าบ่ต้องห้าคอยเอาไปขายเป็นไหทองคำบ่ต้องมาขอเงินคอยไปเล่นบังไฟเด้อเท่าแหลมเด้อ
ห่วยอยากมีส่วนมีส่วนร่วม
คอยสิไปเบิ่ง ไปเงาะไป
มีส่วนร่วม หาอะไรไปเห็นมาไฟ เงินอยู่ไหนล่ะ
คือดินยุกยิกยุกยิกจังจีเนาะ
แต่พอบัง
เออ
บัดนี้เนาะ
วะ จังหวะ
เปิดเบิ่งดูเงาะ
ใช่ละแม่
ให้ยังเนาะบัดนี้เนาะ
เพื่อ
เสียงแม่ห้องอหย่างไง
เด็กน้อย
เท่าแหลม ฮักแพงงอคอตันเปียก
เฮ้ยเสียง
เด็กน้อย โอ้ย ทั้งพี่ลูก
กินเลยไปหยัง
อันนี้อันนี้ทั้งพี่ลูกทั้งพี่ลูก โอ้ยผู้ใดสร้างกาเอาลูกเอาเต้ามาถิ่มเท
ห่วยอีหลาได้น้องละบาด
แต่รู้ตนแท้
โอ้กูว่าเป็นใครเห็นละโงก
เอาแม่น้องคือไห้
เอาไหมล่ะ
น้องหิวนมป่ะนี่ อยู่นมเฮ็ดจังไดบาดนี่เฮ็ดจังไดสิมีนมเท้า
เอา
เฮ็ดจังไดสิมีนมมาลูกกินบาดนี่ข่อยมาหูมาอ่างหลายแท้
กัน กระนมเหี่ยวเจ้าเลยนี่ ดูแล้วก็ดูดีดูกินแต่น้ำลายเจ้าของ เอาสิเท่าว่ายากเจ้าไม่ต้องเป็นห่วงกังวล
ฮะ
พอพอเป็นหมอยาเก้าหมอยาสมัยพุทธ
เอา อย่าอีหยัง
เอาละลูก
เอาเลย
หกสั่งเน่า หัวก้อยเสียบหัวหีต่ำหัวเรา
โอ้ ย
กินพระว่าสามถ้วยหีตื่นเต็มได้
เจ้าว่าเจ้าก็ว่ามันถือแค่ต่อพอ
ยา อันใดว่าจะไหน
ต้นสร้างเน่าค่อยเสียบขี้ไม้ลำเออถือแล้ว
อันเดียวกัน
เออ
ไปไปพอจะไปตัดกกสร้างเน่าไปต้มให้เจ้า
เท้า ไปต้มไม่ค่อยกินเท่าค่อยอยากมีน้ำนมให้ลูกกันยังว่ายังว่าเท่าแหลมไป
เออมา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 ไม่ต้องห่วง
ไปพี่น้องได้ลูกซ้ำ
มีแน่นอนเลย
ตะกี้เจ้าโดดร่มอีแม่ขึ้นบ่
เท่า
เออกินสาม
พอ
เอามือนี่คือบ่ได้หยอกเด็กหน่อย
ถ้วยแล้ว
จากนั้นผู้ฟังเอ๋ยย่ายกำส่วนน้ำเด็กหน่อยกลับเต่าเพิ่งผัก เพิ่งถนอมเพิ่งหักคอยถนอมเพียรเลียง ยายสิออกไปเลี้ยงเพียงแพงหักห่อพ่อได้จ่าปากเป่าน้ำเจ้าพี่แม่ยาย
ฟ้า